สวัสดีค่ะ มากินข้าวนะคะนี่นะคะไข่ดาวกับกุนเชียงวันนี้กินข้าวราดเหมือนเดิมนะคะแต่กินง่ายกว่าเดิมนะคะมีไข่ดาวหนึ่งใบนะคะแล้วก็กุนเชียงนะคะ กุนเชียงเจ้านี้จะอร่อยนะคะก็โรยน้ำปลาไปนิดหน่อยนะคะวันนี้เรากินง่ายๆนะ ไม่ทำอะไรมากค่ะที่บ้านเนาะ เราก็กินของเราเองนะคะกินง่ายนะคะ กุนเชียงหมู กินแบบง่ายๆค่ะ โรยน้ำปลานิดหน่อยนะไม่ต้องเยอะ แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ เสียงพัดลมจะดังหน่อยนะคะมันร้อน วันนี้กินอีกห้องหนึ่งนะคะนั่งขัดสมาธิ ไข่ดาวเรา ชอบแบบสุกๆชอบกินแบบนี้นะคะง่ายๆนี่แบบนี้กินง่ายแล้วสดสด กุนเชียงหมูสุรินทร์นะอร่อยมาก คลุกไปด้วยไม่ได้พูดอะไรได้ยินเสียงพัดลมนะคะเป่า เป่าแบบ สะใจ กินแบบนี้นะคะไม่จะกินแบบจืดๆไม่มีเผ็ด คลุกน้ำปลาหน่อยนะคะโรยน้ำปลาไม่ต้องเค็มนะ แล้วก็คลุกกับข้าวกับไข่ดาวกุนเชียงนี่อร่อยอร่อยนะข้าวร้อนๆนะคะ เนื้อแบบนี้ แค่นี้ก็อร่อยได้นะคะ ไม่ต้องไปภัตตาคารแล้วค่ะกินแบบนี้อร่อย อิ่มท้องนอนหลับ บางวันก็กินเผ็ดบางวันก็กินจืด อร่อยไปด้วยกัน มันอร่อยก็อร่อยอร่อย อร่อยแบบลงตัว ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากเหตุอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะเดี๋ยวจะทานให้หมดค่ะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันค่ะคลิปต่อไปค่ะ